เกี่ยวข้าวนาเจ๊แหล้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่าแดดเปรี้ยงฟ้า โพดโพอหลีอหลอ ฮ้อนแฮงอหลี คันนั้นนี่สงสัยสิได้เกี่ยว 3-4 มื้อพู้นแหละพี่น้อง 4-5 มื้อพู้นแหละที่สิแล้ว มื้ออื่นนี่ก็ทีมแม่ๆ ก็หยุดแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุขพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนเที่ยง กับบ่ทันเที่ยงดอกพี่น้อง แต่ว่าตีกลองเพลแล้ว ฮ้อนแฮงอหลีอหลอพี่น้องเอ้ย โอ้ เปลี่ยนเป็นจากคนสีขาวๆ แดง ดำแดงหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ลมก็ตั้งบ่มีอีหลี
มันฮ้อนอหลีอหลอพี่น้อง มวยนั้นเป็นนำหัวหน้ามาเกี่ยวนำนี่บ่จักจักแดดเนี่ย <laughs> หัวหน้าเอาแดดมาบ่จัก
หน้าไผหน้ามันเด้อ
มื้อนี้คนงานก็หายไปพี่น้อง จาก 18 19 คนเหลือ 16 17 คน
เออ มื้ออื่นนี่แฮงหายเกือบเบิด
มื้ออื่นนี่เกือบเบิด มื้ออื่นนี่พัก
มื้ออื่นมื้อฮื้อหยุดยาว 2 มื้อ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ไปให้เจ้าของนาเขาเกี่ยว
มื้ออื่นนี่สิหยุด 2 มื้อพุ้นพี่น้อง
นี่ นี่ ลูกพี่เบิ่งแน่เขา
นี่พี่น้องสังเกตข้าวเจ๊แหล้ คันสิว่างามก็บ่งาม
อยากเซ็ต โอ้ย
มันเป็นตายเป็นดอนเป็นดอนนะพี่น้อง
ซ้ำสิไขมันละลายเบิ่งนะ มันหายใจบ่ออก
ดีแล้วเฮาจังจ่อย
มันสิตายก่อนจ่อยหันติตอนนี้นะ มันหายใจก็บ่ออกค่ะ แดดนี่ก็คือโคม
แดดโพดแดดโพพี่น้องเอ้ย
เจ้านั้นแล้วให้นี่ผู้เดียวผู้จังสิขึ้นนะลูกพี่ <laughs> เจาะให้ไหมผู้เดียว
หัวหน้าเราแล้วให้นี่เราจะสิขึ้น พอดีแล้วลูกน้องเราเลิกโรงเรียน ลูกน้องเราลงมาซอย
ว่าแม่น 40 หัวพี่น้อง
บ่ต่ำกว่า 40 องศาพี่น้องเอ้ย
แดดก็บ่ดี ฝนตกก็บ่ดี
<laughs>
แต่ว่าแดดก็แดดแท้ แดดว่าแดดอีหลีเด้อ มื้อนี้แดดแบบสุดๆ เลยอะ
มันบ่มีลมเลย
มิดอิงปิ้งอยู่เนาะ
ฮ้อนแฮงพี่น้อง
ใส่เสื้อสองตัวก็ทะลุฮอดผิวหนังเฮา
พ่อครูแพทย์น่ะไปปีนป้อนข้าวไว้แล้วพุ้น ก็พ่อใหญ่เลินไปหามัดข้าวไว้
เมื่อวานนี่ก็ตอนเช้าก็แดดไปแล้ว พอตอนบ่ายมาพอเฮิมๆ มา
อันนี้ก็คันบ่พาวขึ้น กินข้าวพาวเกี่ยวนี่บ่ลงมาอันเก็บดิพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ผู้มืดบางใหญ่หนึ่งผู้ มาอีกเบิ่งแน่ แนมไปทางพุ้นน่ะ พี่
เมฆหนาอยู่ มันคือมาแดดแต่มอง
ทางหลังน่ะ
เมฆหนาแต่ว่าบ่ห่มเด้
พี่น้องตั้งโงนมาอีกแล้วทางผู้ เห็นบ่ แนมไปนะมืดอยู่พุ้น อย่าคือตะเวนน่ะ มันอยู่แต่ในเทิงหัวซุมเฮานี่เนาะ
โอ้ย สิแล้วอยู่บ่นี่เหรอ
บ่แล้วไฮ่นี่ไหนไฮ่ลุ่มพุ้น
แล้วบ่แล้วก็
เพลตึ้งๆ แล้วแสดงเพลจักโมง 10 โมงครึ่ง
11 โมง 11 โมงครึ่ง
11 บ่
11 โมงแล้วพี่น้อง
แล้วให้ชนะคืนคืน
เนาะ ผู้เจ้าเราก็บ่อยู่ปานนี้
แต่ว่าไผขึ้นเฮ็ดกิน
เราขึ้นไปเฮ็ดกิน
เออ เจ๊แหล่ขึ้นไปเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง แต่ว่าผัวเพิ่นน่ะไปอัน ปาตากฟ้อนข้าว ตากมัดข้าว มันชุ่มมื้อวานเนี่ย ฝนตกหวด
ปีนทางนี้มันมาเปียกทางนี้
<laughs> มันเปียกบ่คักบ่
แต่ว่าฝนน่ะจะได้กระตกแท้มื้อนี้นะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกคือมื้อวานบ่ บ่ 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 ไผสิไปขอให้มันปลอดภัยเว้า
เห็นใจแม่แพงเนี่ย ครับ แต่มื้อแรกทั้งมื้อสุดท้าย
ถ้าแม่นมันลงมาตอนนี้นะสินั่งโคกมกอยู่ในกลางไฮ่นานี่เลยมัน
แล้วสาวเรากุ้มใจอยู่เดี๋ยวนี้นะ ไผก็เว้าแต่เรื่องฝน
เฮ็ดจะได้ก็นี้บอกเลยแม่แพง
อยากให้มันตกแห้งๆ อยู่คือสิมีแฮงเย็นยาวโลด
เอาลงมาเขาว่านี่เนาะ กำลังฮ้อนฮ้อน ฝนตื้นมาแล้วห้วย จักไปทางใดความฮ้อน
ตอนแรกก็อายเอ้าขึ้นมาเก่า
พอฝนตกเช้าแล้วก็อายดินขึ้นมาแล้วก็ฮ้อนวุ่นๆ มื้อวานนี่ก็ได้
มื้อนี้แห้งสิแห้งฝนน่ะ
ไผมาก็มีแต่เว้าแต่เรื่องฝน
เอ้า ผมฮ้อนเลย
แล้วเช้าเราสิไห้เลย
ใส่เกิบบูทนี่ไม่เป็นท่าเลยนะ มันเผาตีนเลย
จักไผจังว่า
ใส่กันอึกกระทึกตอนนี้นะ
เมื่อวานนี่เราไปปูร้านพระทาตะเฒ่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไปนับป้าขึ้นปะ
พอปูแล้วเพิ่มฝนชื้นมาบัดนี้
ขึ้นหากินข้าวจักสิลงมาต่ออีกพี่น้อง ขนข้าว เกี่ยวข้าว พรุ่งนี้จะไม่มีคนแล้ว คนไม่เยอะ
แล้วคนงานก็หาย
<laughs>
ตอนบ่ายพอสิลงไปขนข้าวยายมาอีก
เบิดพอดี
บัดมื้ออื่นเพิ่นหยุดว่าซั่น
บ่เลิศละมัดผู้เดียว
มื้อฮื้อเข้าพรรษาหยุด
อีก สองสามรถ
มื้ออื่นมื้อฮื้อออกพรรษาพี่น้อง
ออกพรรษา
รู้แต่เข้าพรรษาเด้อ
หยุดอีกแล้ว หยุดงาน พอตกมานาเจ๊แหล่นี่คนงานหายพี่น้องเอ้ย
ปกตินะ 20 กว่าคน
วันนี้เหลือ
10 กว่า
นี่เที่ยวของข่อยละคนหลายกว่าหมู่
เหลือ 16
โอ้ย บ่อยากเว้า ขวัญยายอ่อน เกี่ยวเพิ่นแล้ว แล้วก็มิดชีรี่บาดนี้
เออเว้นหัวหน้า
มาอันพอมาเกี่ยวของหมู่แล้ว ให้ไปตัดคิวเจ้าของก่อน
พอของเราแล้ว เราเฮาบ่มาใกล้พี่น้องเอ้ย
เอฟซีเลยถามหาว่าตอนนั้นไปเกี่ยวของยายอ่อนนะ ทำไมยายมาถึงไปช่วย พอเกี่ยวของยายมาแล้วทำไมยายอ่อนไม่มา ว่าซั่น
แม่น
สรุปแล้วคือนางสลาด
ก็ดีแล้วพี่น้อง ที่เจ๊แหล่นางบ่ไปมื้อนั้นน่ะ
ลูกสาวไป
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นไป
โอ้ย อย่าว่าอะไร เพิ่นมากับซ้ำมาเกี่ยวผู้เดียวนั่นล่ะ
แม่น
เอาขึ้นเหลือบ่สัว
เอาแม่
ผู้ลั่งไล่ก้นกันไปเลยพี่น้องเอ้ย
เอา ข่อยเพิ่นสิอยู่หยัง ข่อยก็ไป
<laughs>
โอ้ย ขึ้น
ขึ้นหากินข้าวพี่น้อง ข้าวฮ่มข้าวเงามันฮ้อน อู้
อันนี้คือเจ้าของนาพาขึ้นเด้อ
แดดฮ้อนอะลีอะลอพี่น้อง จังซี่ละบ้านเฮาน่ะ คันแดดมีลมมีหยังมันก็พอสู้ได้พี่น้อง แต่ว่ามันฮ้อนนี่มันอะลีอะลอ มันบ่มีลมเลย บัดลมบ่ลม บัดแถมรอบบ่ายมาคือมื้อวานนี่บัดฝนตกอีก ท่งนี่สู้ชีวิตกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย ท่งอื่นเขาเจ้าขึ้นเบิดแล้ว
พ้อผู้คน บ่พ้อแต่ข่อยก็จะลุ้นผ่าน
ผู้ใดถือกับข้าวลงมานี่ล่ะ
นั่นแหละอ่อมหอยน่ะ
อ่อมหอยคือบ่เห็นบักหอยซั่นน่
ะ มีแต่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม
อ่อมหอยเบิ่งแน่
นั่น
หน่วยฮ้าวอีหยังนี่
ของแท้ หอยสลี
เฮาว่าสิงมกินมื้อเช้านี่ เปิดมีแต่ไม้ส้ม หอยต้อนหอยเฮาบ่เห็น
อ๋อ ดอกฮ้อน
แดดอีหยังคือเฮ็ดกะดอก
แดดฮ้อน
หลายอยู่ หอยก็เกือบโลพุ้นได้ลุ้น
แดดเผาคน
ยิบๆๆ เลย
แนมไปนะ แหมเป็นบาดเป็นบาดพี่น้อง
ผู้ใดถอดเกิบนี่คือมาเหม็นแท้
บ่ต้อง <laughs>
กระจอกนี่ตั้ง เหม็นแท้ก็เป็นปลาแดกเน่า
กัดคอแล้วว่าเนาะมันฮ้อน
มันอบอ้าว
มันเหม็นเกิบอีหลีบ่วะ คือเขาสิดมมันก็
ก็เหม็นเกิบ แต่เขาสิว่าเกิบบูดบ่
ดมตีน
บ่ได้เหม็น
ดมเบิ่งท้องตีนนั่น
เกิบนั่น เอาบ่เกิบนั่น
กะหอมทาครีมทาผิวเฉย
เออ ดมเบิ่งท้องตีนนะ
ก็บ่ได้เหม็น เออ บ่ได้เหม็น
แม่นแล้ว
ดมเบิ่งเกิบบูดบัดนี้
มาดมก็ข่อย
บ่ได้เหม็นของเฮานั่น โอ้ย หาว่าของละบ่าว
บ่ บ่ เอาให้รักดมดู มันสิว่าหอมอยู่
มัน ตีนเฮาบ่ได้เหม็น
ป๊บ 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 ป๊บ
เหม็นตีน
ป๊บ
เฮาดมแล้ว
ดมก็ตามป๊บ
ฮ้อนหาฮ้อนพี่น้อง เพิ่นก็ว่าขึ้นมา เพิ่นว่าแก้เกิบ บ่ว่าไปเห็นหึ่ง พากันอยู่บ่ได้เลย
เกิบบูดบ่
อย่าไปเน่านั่ง มันบ่ได้เหม็นอีหลี
ตีนเน่าแล้วคือไปแล้วต้มขี้เหล็กแกง
บ่ได้เหม็น
มาทางเก่าได้นี่
ไหลขึ้น
นั่นแหละ จังว่ามันไหลขึ้น มันล่มขึ้น
โอ้ย ตีนสะดอกขาวจน
มันมาทางเก่า แห้งก็
ฝนจะมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย เห็นแล้วฟ้าวคนได้กินข้าวนี่
กินข้าวแล้วก็ลงมาหาขนข้าวต่อ ไปพี่น้อง ไปหากินข้าวบัดนี้
โอ้ย อยากตกก็ตกโลด เปียกก็บ่แม่นนาข่อย
แนมออกข้างนอกครับพี่น้อง เงียบๆๆๆอยู่ แดดเป็นยุบๆ
แดดซ้ำเดือน 4 เดือน 5
โอ้ย เดือน 4 เดือน 5 ยังเย็นกว่านี้อีก
มันแดดแถมเฟืองมันแห้งแล้วมันเป็นอายขึ้นมานะ เฮาก้มลงไปนะ มาแล้วมันฮ้อนพี่น้อง
คันว่ายังว่าไปกินข้าวพักผ่อนนะแน่นอนมื้อนี้นะ
เป็นไปคือบ่
เอารถลงมาค่ะนี่
เอารถมา เก็บ เก็บ เก็บค่ะ
เว้าแล้วจ้อจั่นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะบ่ให้พักจักนี้
<laughs>
มันอยากตกแต่มันตกกว่า
ขอเวลานั่งก่อน
ประมาณรถหนึ่งนี่แล้ว
กินข้าวก่อน
เอารถเขาแป๊บนึงไหม เอารถก่อน
รถละบ้าวน่ะก็เบิด คันเลี้ยงคือเฮาเลี้ยงมื้อนั่นน่ะ
ลุงใส่หัว
ใส่มันเต็มคือว่าง่ายเอาขึ้นนะ
อย่าพาวคน กรมอุลูดเขาว่ามันเบิดผลแล้วมื้อนี้
กรมอุลูด
มันเบิดวันที่ฮอดวันที่ 26 เขาว่า มื้อนี้ 27 แล้วมันบ่ตก
แม่จะเอางัวไปผูกอยู่ไส
อย่าไปฟังความคน ไปหาเอารถมารถ ไป ไป ขนข้าวต่อพี่น้อง ขนข้าวแล้วพอดีเราจะขึ้นหากินข้าว
ทางตะเวนออกนะ
ไปเอามาลูก
ใครกลัวปลาให้มันนั่นมาห้ามพี่น้อง
ทำนี่หน่อยทำมันถือน้ำมันมา
ไปขนของพ่อใหญ่เลย เดี๋ยวของยายมาก็ว่าคนโค้งไปก่อนเพราะว่า
เอาเขาสิขนแต่ละก้อนก็เอารถลงมาใหม่อีก เพิ่นหลายคัน
กระแบงบ่ได้พักบ่เดี๋ยวนี้
รถเจ้ามันเบิดบ่
เอาของงานละบ้าวน่ะก็เบิด เฮ็ดคือเฮาใช้นะ ต่อพี่น้อง ย่านฝนมา เพราะว่ามืดฝนมาแล้ว ของพ่อใหญ่เลิศมันก็สิเก็บคือกัน แต่ว่ามาเอาของอันพ่อครูแพทย์ก่อนพี่น้อง สาววันเป็นคนเลี้ยงอยู่รถ เลี้ยงมันเบิดเด้อ เดี๋ยวเราจะเป็นคนขับรถไถเองทุกคน มัดเข่าไว้เมื่อวานนี่บักหลายหนึ่งพี่น้อง ฝนหำ ก็สิประมาณรถหนึ่งนี่แหละพี่น้อง พอดีเต็ม พอดีเกือบเต็ม เพราะว่าเข่าเพิ่นน่ะ เกี่ยวไว้ตากไว้สองสามแดดแล้วฝนหำแล้วก็บ่ได้ฮื้อ แบบมันแดดมื้อนี้ก็เลยพากันขนมันแล้วซะพี่น้อง เก็บเข่าหนีฝนพี่น้องเอ้ย ฝนก็มายามอยู่เรื่อยๆ ฮอดเวลาแล้วมายามโลด
แน่ใจบ่ แน่ใจบ่
คันสิถ่ากินข้าวแล้วจะลงมาขน อย่ามันฝนตกพี่น้อง อันนี้คือมีมือเรียงนะฮะทุกคน
เป็นลมค้ารถไถแล้ว
จักสิบ่เป็นลมได้ เสื้อกะสองตู้
มันแห้ง
หมวกกะสองอัน
มาแล้วหน้าฉันยังใหม่เบิดนะ
เจ้าหน้าเจ้าน่ะใหม่ หน้าเฮาน่ะซอดเลย มันก็บ่ทันได้แห้งคักเด้อพี่น้อง มันยังหนักอยู่
มันทันได้แห้ง
แม่น มันยังซุ่มอยู่ ถ้าแม่นว่าบ่ฟ้าวนำฝนก็ตากไว้ก็เพื่อมื้อแลงก็แห้งอยู่ดอก แต่ว่าอันนี้ย่านฝนมาพี่น้อง ต้องฟ้าวเก็บ พุ่นพี่น้อง มัดข้าวน่ะตากใหญ่ๆ ไว้อยู่ พุ่น ไฮ่ยาวอีก เก็บเบิดนี่ก็ได้อยู่ประมาณ 10 ปลายสอบพุ้นนั่นนี่
ได้ จะกินแล้วหรือบ่นี่ก็ดี
ผู้เลี้ยงนี่คันบ่ไวบ่ได้เด้ ปิ้นหัวมันออกบัดนี้ ปิ้นออกกว้างๆ ปิ้นออกโลด มันเพียงเหรอ แต่ว่าเฮือนน้อยก็ใช้ได้หลายพี่น้อง คันเฮาเลี้ยงเป็น อันนี้สิเป็นข้าวขาวพี่น้อง
ข้าวเตี้ยขาวบ่
แม่น เตี้ยขาว
เจ็บแอว เฮ็ดเวียกแข่งกับเวลาพี่น้องเนาะ ทั้งเฮ็ดทั้งแล่น ย่านฝนมากะปานนี้ ฮ้อนกะฮ้อน แดดกะแดด ต้องสู้ค่ะ เราเป็นลูกชาวนานะคะ ไหวพี่น้อง ส่ำนี้นะ เออ พูน
ทางนั้นก็เอารถไถลงมาเลยพี่น้อง พอบ่แป๊บ ย่านมันบ่เบิด เก็บตัวนี้แล้วก็ไปต่อของพ่อใหญ่เลินต่ออีกพี่น้อง ทางนั้นก็พากันเก็บถ่าอยู่
ไง มีฝนอีกแล้วพี่น้อง มืดแหล่มาอีกแล้วผม
ร้อนมากเลยทุกคน พอแล้วบ่นี่นะ
พอแล้ว ใส่ข้างหน้ามานี่ ไป แล่นขึ้นไป
เอารถลงมาสองพี่น้อง ทางนั้นก็เก็บอีกคันหนึ่ง บ่เก็บตอนนี้บ่ได้ได้ มืดมาแล้ว แม่น นั่นแหละพี่น้องจ้า สิเอาข้าวขึ้นไปกองไว้อยู่ลานบัดนี้ เรียบร้อย มาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้วเด้อ นะ จังใดก็ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาชมช่องสองน้องพี่น้อง จังใดก็ฝากโฆษณาให้
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันนะพี่น้อง ไปแล้ว ทางนั้นก็เก็บถ่าพี่น้อง ไปเอานำพ่อใหญ่เลินต่ออีก